สิบสอง พฤษภาคม หกแปดครับ ต่อที่ jiuzhaigou นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จครับ เราไปที่นี่ที่แรกนะครับ เขาเรียกว่าเป็นน้ำตกลูกศรไม้ไผ่นะครับ ตอนแรกเราก็มาเดินมาเจออันนี้ อ๋อ แค่นี้เองเหรอ อืม ก็ดูเล็กๆนะครับ ก็ถ่ายรูปจนหนำใจนะครับ หลายๆมุมของน้ำตกชุดนี้นะครับ แต่ว่ามันมีทางเดินต่อไปอีก มีป้าย มีป้ายนี้ครับ พอเลยปุ๊บ โอ้โห เราถึงกับอลังเลยนะครับ เราถึงกับตกใจเลยนะครับ เพราะว่าน้ำตกมันยาวไปเรื่อยๆนะครับ มันยาวไปอีกยาวไปอีกยาวไปอีกนะครับ สามารถเดินตามทางเดินไม้ที่เขานำทางนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ถ่ายได้จะกี่มุมกี่อะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ มันมีความยาวมากๆนะครับ น้ำตกอันนี้ ก็ไหลมาจากทะเลสาบลูกศรไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ ทะเลสาบลูกศรไม้ไผ่ก็อยู่อยู่เบื้องหลัง และด้านบนน้ำตกนะครับ ก็จะมีทางเดินอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นทางเดินไม้ที่ยาวเหยียดเลยนะครับ ที่น้ำตกลอดผ่านตรงนี้มา นี่ครับ ทะเลสาบลูกศรไม้ไผ่ครับ ต่อไปเราไปทะเลสาบแพนด้านะครับ เขาบอกว่าที่นี่เคยมีแพนด้าอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันก็อพยพไปที่ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงที่เมืองเฉิงตูแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปพอสมควร ก็มีวิวให้ถ่ายรูปนะครับ มีต้นไม้ให้เด็กๆปลายปีนะครับ ต่อไปจะเป็นทะเลสาบนกยูงนะครับ อันนี้น่าประทับใจมากๆ แล้วก็เห็นหลายๆโซเชียลมีเดียนะครับ เขาก็ถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ ก็คือจะมีท่อนไม้อยู่ในแม่น้ำแล้วก็เห็นไซส์แจ๋วเลยนะครับ เห็นไม้อยู่ด้านในน้ำนะครับ สามารถถ่ายได้หลายมุมนะครับ มีสะพานข้าม มีไม้ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านโอ้โห มีมีจุดถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ ต่อไปเป็นน้ำตกไข่มุกนะครับ ตอนแรกเราเดินก็จะผ่านเป็นทุ่งลานหินโล่งๆนะครับ มีน้ำไหลเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทางเดินไม้ผ่านนะครับ ก็เป็นลานหินของน้ำตกไข่มุกก่อน ส่วนน้ำตกอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ถ่ายรูปด้านบนนะครับ ก็เป็นลานหินโล่งๆ มีน้ำ จากนั้นเดินลงไปสู่บริเวณน้ำตกนะครับ ก็เห็นด้านข้างของน้ำตกนะครับ มีน้ำเรียกว่าหน้าหน้านี้น้ำน้อยนะครับ ก็เลยยังไม่ดูดูไม่มีความสวยอลังเท่าไหร่นะครับ แต่เขาว่ากันว่าหน้าหนาว หน้าฝนนะครับ หน้าน้ำเยอะๆนะครับ น้ำตกจะยาวประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เป็นน้ำตกที่ยาวมากๆ หน้าผาทั้งหน้าผานะครับ ยาวประมาณ สามร้อย เมตรนี่เต็มไปด้วยลำน้ำราวกับไข่มุกนะครับ สีขาวนะครับ เราเจอฝนตกพรำๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยต้องคลุมหัวออกมา ต่อไปเป็นทะเลสาบกระจกนะครับ เขาก็บอกว่าที่นี่ถ่ายรูปสวยมาก ถ้าเกิดลมนิ่งไม่มีลมเนี่ย มันจะเห็นภูเขาสะท้อนราวกับกระจกนะครับ แล้วก็เป็นทะเลสาบแรดนะครับ จุดถ่ายรูปก็มีความสวยงามระดับหนึ่งนะครับ มันจะมีทะเลสาบเสืออยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ว่าเราไม่มีเวลาเที่ยว ต่อไปเราไปหมู่บ้านทิเบตนะครับ อันนี้เขาก็แวะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะออกไปด้านนอก ก็เป็นบริเวณที่ชนเผ่าดั้งเดิม บริเวณนี้ก็คือชาวทิเบตอยู่อาศัยกันนะครับ เขาก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีวัดทิเบต มีจุดต่างๆ ที่สามารถถ่ายรูปท่องเที่ยวได้ มีเจดีย์อะไรต่างๆนะครับ อ่า ก็ไปซื้อไอติมกินกันนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับบริเวณต่างๆของจุดนี้นะครับ หมู่บ้านทิเบตนะครับ ก็มีหลายๆจุดที่ถ่ายรูปสวยงามนะครับ แล้วก็ได้เวลาเดินทางออกจากอุทยานนะครับ ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน้าอุทยานอีกนิดนึงนะครับ เรามีแม่ค้าเชอรี่นะครับ ก็แวะซื้อนิดนึง ซื้อถูกด้วยครึ่งชั่ง ครึ่งกิโลประมาณ เจ็ดสิบ บาทเองนะครับ แล้วก็เข้าสู่โรงแรมแค่ประมาณ สิบ นาทีก็ถึงนะครับ เข้าไปดูเขาจองห้องเป็นแบบห้องเขาเรียกอะไร ใหญ่มากๆนะครับ ให้สำหรับครอบครัวเรานะครับ มีห้องนอน สองห้องนอน มีห้องน้ำ สามห้องน้ำ มีห้องครัว แล้วก็มีห้องนั่งเล่นด้วยนะครับ เรียกว่าโอ้โห คืนนี้ ห้องจองให้เราดีมากๆ บริการให้เราดีมากๆ เพราะห้องว่างอยู่นะครับ ต้องขอบคุณทัวร์มากๆเลยนะครับ